มีอะไรให้ดูอ่ะ
มีอะไรให้ดู
อ่ะด้วยอ่ะ
อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ ห่างหายกันยาวนานกับพวกเรานะครับในการมีอะไรให้ดู วันนี้ก็มาเดินตลาดเปิดท้ายมขอนะครับ ก็เลยคิดถึงทุกคนนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูครับว่าตลาดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่า โอเคไหนๆก็มาแล้วนะครับ เราจะ ให้ตองนะครับ บอกหน่อยว่าที่ตลาดนี้มีอะไรบ้างครับ ทำไมตลาดเปิดท้ายถึงมีคนมาเยอะกว่าตลาดปกติครับ
เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ ก็จะมีโซนอาหาร โซนเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเสื้อผ้ามือสอง รองเท้ามือสอง ซึ่งมันเยอะมากๆเลย
อ๋อ อ่ะ แล้ว ตลาดใหญ่อย่างนี้เปิดทุกวันคนจะไม่เบื่อเหรอครับ
เปิด
เออแค่นึง
<laughs>
ครับผม
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตลาดเปิดขายที่นี่จะมีเดือนละ 9 ครั้งก็คือสุดสัปดาห์ของแต่ละสัปดาห์นั้นนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอครับอ้าวถ้าเกิดว่าอย่างเช่นวันอาทิตย์ฝนตกอย่างเงี้ยแล้วตลาดต้องปิดเขาจะมีวันชดเชยอะไรอย่างเงี้ยไหม
เขาจะมีชดเชยให้อาจจะเป็นชดเชยอาทิตย์หน้าจะมีวันพฤหัสเพิ่มเข้ามาด้วยจะเป็น4วัน
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง สวัสดีครับผมดร.พีรวัตรอุต้นผู้เชี่ยวชาญทางสิ่งมีชีวิตครับ ขอบคุณนะครับ
ผมโบ๊ทครับ
โบ๊ทเฉยๆไม่มีตำแหน่งอ่ะ
<chuckles> ไม่มีครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมา ดูสิ่งมีชีวิตนะครับเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับสำหรับการ
โอ้โหเหี้ย
มาเปลี่ยนกางเกงนะครับผม ซึ่งเมื่อวานเรามากันแล้วใช่ไหมครับโบ๊ท
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับก็ต้องพามันมาเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนกางเกงนะเอาไปแล้ว นี่นะครับ ดูพฤติกรรมเขาสิครับโบ๊ท ตอนนี้เขากำลังหากางเกงตัวใหม่อย่าง ยากนะครับเขาหันมาว่า
เฮ้ย
เอากางเกงตัวไหนดีอ่ะก็ผมก็บอกไม่รู้ไม่รู้ สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์ขี้อายครับคุณวอเขาจะชอบหลบเข้าตามพุ่มเสื้อผ้าเพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยแอบตามชีวิตเขาเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
พอเขาอยู่ในภาวะเครียดเนี่ยเขาจะขับขี้ลำบากครับ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย
นี่เขาจะผมมาเพราะแบบอย่างนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับสิ่งมีชีวิตนะครับที่เราได้ดูชมนะครับเขาเริ่มไม่เขินอายผู้คนนะครับได้เริ่มออกมาจากกองเสื้อผ้าแล้วครับ ขอสอบถามหน่อยครับสอบถามหน่อยครับ เมื่อกี้ได้กางเกงตัวใหม่เป็นไงบ้างครับ
เหมือนจะขาดทุนนะคะ เอา250มาเปลี่ยน ได้ตัวละ200
อ้าวเชี่ยเขาไม่ได้เงินคืนเหรอ
ได้เงินคืน20
อ๋อ
ก็ขาดทุน30 อะ
อ้าวทำไมเขาให้20อ่ะ
สงสัยเขาไม่รู้ว่ากูรู้ว่ามันตัวละ200เมื่อวาน
ฮ่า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  เอาละครับโบ๊ทครับตอนนี้อยู่กับดรพีรวัตรกับน้องโบ๊ทนะครับแล้วก็อยู่กับรายการ
เฉาก๊วยโบราณนมสด
ส่องสิ่งมีชีวิตอีกแล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งมีชีวิตของเรานะครับเริ่มมีพัฒนาการนะครับเข้าสังคมได้แล้วนะครับคุณโบ๊ทเขาได้เริ่มออกจาก ป่าผ้านะครับตอนนี้ก็เริ่มซื้อขายไปแล้วนะครับมาซื้อเฉาก๊วยนะครับ นี่คือ โบ๊ทครับนี่คือชากัญชานะครับ ตอนนี้สิ่งมีชีวิตของเรานะครับเริ่ม เข้าสู่สิ่งเสพติดนะครับกินแล้วร่าเริงนอนหลับฝันดีพี่เขาบอก สิ่งมีชีวิตของเราได้ลองสิ่งเสพติดครั้งแรกในชีวิต
กินแล้วนอนหลับสบายนะคะ แก้วละ 45 บาทเท่านั้นค่ะ
ของโคตรดีค่ะ
สัตว์กัญชาไม่ใช่ยาบ้าไอ้เหี้ย นะครับร้านนี้นะครับอยู่ที่
มีหน้าร้านนะคะ มีหน้าร้านอยู่หลังมอนะคะ ซอยข้างเคียงค่ะ
ครับหน้าร้านอยู่หลังมอไซค์ข้างเคียงนะครับยังไงก็
หน้าสถาบันติวเตอร์ไอวันค่ะ สามารถไปซื้อได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนลดนะคะ ส่วนลดซื้อหน้าร้านได้เลยค่ะ
ครับหาได้ส่วนลดมาด้วยครับใครอยากร่าเริงนอนหลับง่ายนะครับ
สั่งได้ผ่าน LINE MAN แล้วก็ GrabFood นะคะ
ครับก็ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆครับที่อยู่มขนะครับ
<laughs> มื้อนี้ขอลาไปก่อน
มื้อนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะมึงพูดแค่นี้จริงเหรอ วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับก็พามาดูได้แค่นี้เนาะเพราะว่าไม่กล้าไปถ่ายเขาเยอะเพราะว่าไม่ได้ซื้อมันจะเสียมารยาทนะครับก็ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันวันนี้เจอกันโอกาสหน้านะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูเล่นๆเนาะบ๊ายบาย